วันนี้คุณยายพาทำขนมแฟงนึ่งทำจากแฟงแก่อร่อยมาก นำแฟงมาผ่าครึ่งแล้วก็เอาเม็ดออกค่ะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาขูดให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ พอขูดเสร็จแล้วก็มาขยำเอาน้ำออกค่ะ เราจะใช้มะพร้าว1ลูกเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราปลูกเอง เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เราจะมาผสมแป้งกับเนื้อแฟงก่อนเลย เราใช้แป้งข้าวเจ้า 400 กรัม เนื้อแฟง 400 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะผสมให้แป้งกับตัวเนื้อแฟงเขาเข้ากันเลยนะคะ ถ้าใครมีฟักก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ คุณยายแบ่งเนื้อมะพร้าวที่ขูดมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ขยำขยำให้ตัวกะทิเขาออกมานะคะ เสร็จแล้วก็เทลงไปในแป้งเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก 400 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ขยำไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวโรยหน้าขนมค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ส่วนอันนี้ก็เป็นวิธีการห่อกระทงนะคะ จะบอกว่ากว่าปุ้ยจะทำได้เนี่ยก็ยากมากเลยนะคะ คุณยายทำแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้วเราก็นำมาหยอดใส่กระทงกันเลยค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดแบบแน่นๆเลยนะคะ เพราะว่ามะพร้าวของเราเองค่ะ ผสมกับเกลือนิดหน่อย เค็มๆมันๆอร่อยมากค่ะ เราจะนำไปนึ่งจนกว่าขนมจะสุกนะคะ หรือว่าประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วค่ะขนมแฟงหอมๆอร่อย เนื้อแฟงแน่นๆ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะ